โอ้แจ๊ด เลิกไปตั้งนานแล้ว ยังเก็บรูปไว้อีกเหรอ
เออนะ เก็บไว้เฉยไม่ได้เอาออก
และเพื่อความสะดวกในการสื่อสารกับชาวบ้านนะครับ ทางสถานีอนามัยของเรา จึงได้จัดหาชาวบ้านที่พูดได้ทั้งสองภาษา มาสอนภาษาม้งให้กับพวกเรานะครับ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง ชาวม้งและก็กลุ่มอาสาของพวกเราทุกคนนะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับกลุ่มอาสาพัฒนาทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อซัวค่ะ
สวัสดีฉันชื่อจือนะคะ วันนี้เราสองคนจะมารับหน้าที่สอนภาษาม้งให้กับกลุ่มอาสาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักการทักทายกันดีกว่า คำว่าสวัสดีในภาษาม้งมีใครพอจะทราบบ้างคะ
ผมครับผมรู้
พูดว่าอะไรคะ
ต้องพูดว่าสารังเฮโยใช่ไหมครับ
<laughs> คือจะมาเล่นอะไรตอนนี้คะ
โอ้แจ๊ดกูอะศึกษามาแล้ว สวัสดีภาษามงอะเขาพูดว่ากูเก้าเจ๋อเว้ย
นั่นก็ไม่ใช่นะคะ กูเก้าเจ๋อแปลว่าผมเมาแล้ว สวัสดีต้องพูดว่าย้อจง
อ้าว กูเก้าเจ๋อไม่ได้แปลว่าฉันรักเธอเลยครับ
เออ นั่นก็ไม่ใช่อีกนะคะ ถ้าฉันรักเธอต้องพูดว่า กูเกียก็
กูเนี่ยก็
ที่เราสัวเต้าเหรอ
ซัว ก็อย่ามัวจีอ น้องนอยงเก้าชา
กูจีคงเนอร์
เออ มึงยุ่งอะไรกับซัววะ
เขาไม่ได้มายุ่งอะไร เขาเป็นอาสามาช่วยพัฒนาหมู่บ้านเรา
ถ้ามึงยุ่งกับซัวนะมึงเจ็บ
ต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อของโรค
ค่ะ เออ แล้วอาการของซางเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าดีมากเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ย ให้ยาน้องกินทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ซัวคิดว่าคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด
คุณซัวครับ ทำไมชาวบ้านดูไม่เป็นมิตรเลยครับ
ก็เคยมีกลุ่มอาสาเข้ามาในหมู่บ้าน มารักษาคนป่วยอยู่นานแต่รักษายังไงอ่ะก็ไม่หายสักที จนชาวบ้านเขาไม่เชื่อใจพวกอาสาอีกแล้ว เขาเชื่อว่าผีปู่ผีย่าไม่พอใจที่มีคนอื่นอ่ะเข้ามาในหมู่บ้าน
เออ แล้วคุณซัวไม่เชื่อแบบนั้นนะครับ
พี่ครับ ผมจะหายใช่ไหมครับ
หายสิครับ กินยาทุกวันแล้วก็ดูแลตัวเอง ยังไงก็หายครับ
พี่นี่ดีจังเลยนะครับ มาดูแลผมตั้งไกล
พี่ก็อยากทำเรื่องดีๆกับเขาบ้าง เพราะว่าเมื่อก่อนพี่ทำแต่เรื่องไม่ดีเอาไว้
ยังไงพ่อหมอช่วยน้องผมด้วยนะครับ
ชัดแล้ว
วัณโรค
ผีแม่ไม้ อ๋อ มึงเป็นคนเอาไปให้เขากิน
แต่มันอันตรายนะพี่ พี่เลยจะมาทำความดีทดแทนเขา ยิ่งเรื่องวัณโรคเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลย คนเขาไปเข้าใจกันผิดไง พอมีคนตายก็ไปกลัวกัน จริงๆแล้วกินยาครึ่งปีเนี่ยก็หายแล้วครับ น้องไม่ต้องกลัวนะ
แจ๊ด อยากดูอะไรดีๆไหม
คุณซัว เราจะไปไหนกันเนี่ย
เอาข้างหน้าตามมาเถอะ
สวยจัง
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่คุณซัวดีเนาะพาผมมาเที่ยวด้วย
<laughs> เปล่าหรอกไม่ได้พามาเที่ยวหรอก คือมันเป็นทางลัดกลับไปอนามัยอ่ะ เราขี้เกียจเดิน เอองั้นเราไปกันเถอะเนาะ
ขอบคุณมาก ครับ
แจ๊ด ไปกูหน่อย บ้านมงที่กูไปดูแลรักษา เขาไม่ให้กูรักษาแล้ว เพราะคนป่วยอ่ะมีอาการคันทั้งตัว แถมยังไอไม่หยุดด้วย ไปช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจหน่อยว่ามันอ่ะเป็นอาการข้างเคียง ไม่ใช่ว่าเรารักษาเขาไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว
找到没到，人家多很个哩，哎，我都个人靠在集中呢，人家多打理。
จูลีโนจูลีโน
嗯
เนยอยู่ตัวป้าก่อ
嗯，嗯，对，有那个还嘛，
อืม
嗯，多年靠我都够嘛，绕嘛，nói你摸摸的nó nè, thế nó o tài nè, tay ta nè, bắt kho thế à, nhân này bao nè.
มันจะหายจริงเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วมันเรื่องอะไรของพวกแกล่ะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของฉันหรอก แต่ฉันกลัวว่าจะเป็นเหมือนคนท้ายหมู่บ้านอะ ที่เขารักษายังไงก็ไม่หายสักที
หายสิน้องชายฉันยังหายเลยไม่เชื่อไปดูเลยก็ได้
ก็อาจจะใช่ แต่ซัวแน่ใจเหรอว่าถ้าน้องซัวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันจะไม่บอกว่าให้ดูอาการไปก่อนอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เรื่องนี้อ่ะ ฉันจัดการเอง ส่วนพวกมึงอ่ะกลับบ้านไปดีกว่า อะไรเนี่ย
บุหรี่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วย
แจ๊ดแจ๊ดจะไปไหน
เชื่อเตี๋ย กูมั่วจื้อยียงดัว
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าผู้ป่วยไม่ได้กินยา วัณโรคอ่ะ เขาจะไม่หายขาด
แต่เราจะทำยังไงให้เขาเชื่อดีล่ะว่า เราจะรักษาเขาได้จริงๆอ่ะ
อันนี้เผือกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ารักเฉยๆอ่ะ เผือกก็รักจืนนั่นแหละ
มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
แต่ยังไงอะ เราต้องให้ผู้ป่วยอะกินยาทุกวันให้ได้ เอางี้เพื่อน พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน ไปอธิบายเขาฟัง ว่ายามันดียังไง เพราะไม่อย่างนั้นอะ มันอาจจะไม่ทันการ
ไปเดี๋ยว เขาทำอะไรกันวะ
เฮ้ย มันกำลังไล่ผีนี่หว่า
เฮ้ยมึงจะไปไหน
จะไปบอกชาวบ้านเขาไงว่ามันมาหลอกลวงชาวบ้านเขาเนี่ยก็เห็นกันอยู่
มึงแน่ใจเหรอว่าเขาเป็นหมอผีเก๊อะ ถ้าของจริงขึ้นมา มึงกูอยู่เลย
เออฮัลโหลเออ ใครวะเนี่ย
แจ้งพี่
เออว่าไงแจ๊ดมีอะไร
เนี่ยผมมาเป็นอาสาอยู่ม้งเนี่ยพี่ แต่ดันมาเจอหมอผีที่นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าหมอผีจริงหรือหมอผีปลอมเนี่ย ผมก็เลยไม่กล้าไปบอกชาวบ้านเขากลัวเล่นของใส่นะพี่ พี่สินว่าทำไงดีเนี่ย
งั้นมึงลองฟังเสียงนี่ มึงคิดว่าเสียงอะไรล่ะ
ไม่แน่ใจว่ะพี่ พี่ลองซักผ้าอยู่ใช่ไหม
กูกำลังซักผ้าอยู่เหรอ
ซักเครื่องซักมือพี่
ไอ้บ้าเอากูกำลังขายข้าวอยู่ หมอพงหมอผีมันมีที่ไหนวะ ถ้าหมอผีมันมีจริงกูจะมาขายข้าวอยู่นี่เหรอวะ มึงนี่ก็สงสัยอะไรไม่เข้าเรื่อง เออแล้วเมื่อไหร่มึงจะกลับมาเนี่ย กูกำลังขัดคนเสิร์ฟเครื่องที่ร้านพอกูจ้างคนมาน้อยคน
ทุกคนอย่าไปเชื่อนะครับ ทุกคนอย่าไปเชื่อนะครับ ทุกคนฟังผมนะครับ การกระทำที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่การรักษานะครับ สิ่งที่จะทำให้ป่วยดีขึ้นในตอนนี้คือ ทุกคนต้องเชื่อผมนะครับ
จริงๆนะครับ ถ้าพวกเราอยากหายต้องไปหาหมอนะครับ กลับเลยครับ กลับเลยครับ
กลับไปดีกว่าครับกลับดีกว่าครับกลับดีกว่าครับกลับบ้านมันเลยครับกลับบ้านมันเลยครับทำอะไรวะ
กลับเลยครับ เฮ้ย กลับเลยครับ เฮ้ยกลับมาวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กลับบ้านเลยครับ เฮ้ย
กลับเลยครับกลับเลยครับ อย่าไปเชื่อมัน
ยิบเปตัว
เฮ้ยน้าสองคนอะ คิดว่าน้าเจ๋งอะนะ
เฮ้ยจะไปไหน
เปล่า พวกผมไม่ได้เจ๋ง แต่สิ่งที่พวกพี่ทำอยู่ มันอาจทำให้ผู้ป่วย ตายได้นะ
อาจจะตาย หรือไม่ตาย มันก็เรื่องของเขา พวกเขาคิดกันแบบนี้เชื่อกันแบบนี้ ถึงกูรักษาแล้วเขาตาย กูก็ไม่มีวิธีบอกเขาอยู่ดี กูแค่บอกเขาไปว่าเขาถึงคราวแล้ว พ่อแม่เขาอยากให้ไปอยู่ด้วยก็แค่นั้น ว่าพวกมึงอ่ะ มึงมีวิธีอธิบายอะไรเขาฟังบ้าง แค่ผลข้างเคียงอ่ะ พวกมึงอ่ะ ยังไม่มีปัญญาบอกเขาเลย เอางี้ดีกว่า กูมีทางเลือกให้มึงอ่ะ ระหว่าง มึงเก็บเสื้อผ้าแล้วบอกเพื่อนๆอ่ะกลับไปซะ กับ มึงต้องนอนเป็นผีเฝ้ามงที่นี่
สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เชิญทุกคนไปดูแลชาวบ้านได้ค่ะ
เผือก ไปกินข้าวกันไหม เป็นอะไรกันเหรอ หน้าตาเซื่องซึม ท้องผูกกันเหรอ
ซัว ซัว แจ๊ต้องกลับก่อนนะ แต่ถ้ามีอะไรดีขึ้นมาแจ๊จะรีบกลับมาหาซัวนะ ซัว ซัวเป็นอะไรเนี่ย ซัว มันไม่ใช่อย่างที่ซัวคิดนะ ซัว ซัว
กลับเลยครับ กลับดีกว่าครับกลับดีกว่าครับกลับบ้านมาเลยครับกลับบ้านเลยครับ
เฮ้ย กลับเลยครับ
กลับเลยครับกลับเลยครับกลับเลยครับ
อย่างที่พ่อหมอบอกไว้ ว่าเพศภัยที่เกิดขึ้น ก็เพราะหมู่บ้านพวกเรา ได้มีคนเมืองเข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งผีผู้เฒ่าผู้แก่ไม่พอใจ เพราะคนในเมือง หวังจะมายึดครองหมู่บ้านพวกเราเท่านั้นยังไม่พอ มันยังคิดจะมาผิดผีซัวกับจือด้วย พวกเรามาช่วยกันขับไล่คนเมือง ออกจากหมู่บ้านพวกเรา ก่อนจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเรามากไปกว่านี้
ยอชเด้อ
เฮ้ยแจ๊ด เราต้องกลับแล้วว่ะ
พี่เชื่อน้องพี่แจ๊ดจีตัวเราจ้ะ
ตีหนึ่งเจดา อียาเลยเหรอโจตัวเลอหนึ่ง ซางก็ไปอาจีโอ
พี่โกหกผม ยาพี่กินแล้วไม่หายใช่ไหม พี่หลอกผมมาตลอด พี่จะหนีไปไหนล่ะ พี่หนีเพราะพี่โกหกผมใช่ไหม
ซางจะว่าไงพี่ก็ได้นะ แต่ซางต้องสัญญาพี่ ว่าซางอ่ะ จะกินยาให้หมด ได้ไหม ได้ไหม
ซานก็ที่ส่งเหรอเอาตรงนี้ก็จึงมอกูไปสดซ่านให้น้องแน่
那车管家谁还孙奴是哦。
ลินแต่ซื้อ ลินแต่ซื้อเจียกูใช้ตาให้เตีย
เฮ้ยพวกมึงไม่ต้องกลัว กูมีวิธี เห็นตรงนู้นปะ
นึกว่าจะไม่ได้เจออีกแล้ว
อยากเจอทุกวันไหมล่ะ
คนในรูปเป็นแฟนเก่าเราเองนะซัว
ไม่ต้องคิดมากหรอกเราแค่มาขอบคุณที่เธอทำให้ซางหายดี ไปซางกลับบ้านกัน
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ พวกเราทุกคนปฏิบัติภารกิจ อยู่ร่วมกันมาเป็นเวลา6 เดือน ก็มีทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ ร้ายๆผ่านพ้นเข้ามา แต่ไงเราก็ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ใจหายเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนแทน ชุมชนของพวกเราด้วยนะครับ และว่างๆก็มา แวะเวียนเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับ
เอ้า มองอะไรอ่ะ เปิดเทอมแล้วก็ต้องไปเรียนดิ อืแต่เอ๊ะ แถวนี้ไม่มีรถผ่านซะด้วยสิไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
แจ๊ดแจ๊ด
ฮะ
ว่าไปกูอยากอยู่ที่นี่เหมือนกันว่ะ
เหรอ แต่กูว่านะ มึงไม่อยากอยู่เท่าไอ้เผือกหรอก
เป็นไงล่ะทีนี้ได้อยู่ที่นี่สมใจเลยอย่าเพิ่งเบื่อก่อนแล้วกันนะ
ไม่เบื่อหรอก
แล้วไม่กลับไปเป็นอาสากับเพื่อนเขาแล้วเหรอ
ก็เป็นไง
อาสาอะไรมาอยู่บนเขาอย่างนี้
อาสารักไง
<laughs>